เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วเขาก็มาปรึกษาพี่โบ้ว่าเขาจะลงนายกอบจ.101เนื่องจากนายกถูกใบแดงนายกคนเก่าถูกใบแดงก็มาปรึกษาพี่โบ้จะลงนายกอบจ.อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับสุดท้ายผมก็โทรไปแซวเขาเล่นเขาบอกเขาเตรียมทุนไว้แล้วจะลงนายก เราก็โทรไปแซวเล่น ว่าเฮ้ยมีตังค์หรือเปล่า พี่ติดหนี้เขาตอน15 ล้าน15 ล้านตอนเลือกตั้งพี่ก็แซวเล่นนะฮะเนี่ยสู้กับลงแป้งหมดไปร้อยๆคือไม่ใช่เรื่องจริงนะพูดไปแซวกับน้องไปอย่างนั้นคุยกันแบบสนุกสนานอ่ะ แล้วก็ทำท่าดูเหมือนจริงๆพอที่ผมทำเสียงเล็กๆเนี่ยเพราะผมกินอาหารอยู่กับเพื่อนผมไม่อยากให้เพื่อนได้ยินผมก็เดินออกไปมุมๆผมก็พุมไปเบาออกไปหลบมุมเลยผมก็พูดเบาๆกับจุรีพร เสียงมันก็เลยดูเหมือนกับว่าผมกระซิบกระซับไม่ใช่ เป็นการพูดในสไตล์ที่คุยกับปกติอะจุรีพรเขาจะรู้ดีเดี๋ยวให้เขาให้สัมภาษณ์เองว่าผมเป็นคนพูดอย่างนี้พูดมาเป็น10 ครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจุรีพรเนี่ยพูดมาเป็น10 ครั้งยืมให้พี่5 ล้านที3 ล้านที10 ล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอะ ประเด็นว่าความสัมพันธ์ที่ผมกับจุรีพรเนี่ย นะครับ จุรีพรก็บอกพี่โทรมาหาผมก่อนหน้านั้นพี่ โควต้าหวยไหมมีไหมหนูจะเข้าตามระบบจุรีพรก็พูดว่าจะเข้าตามระบบมีโควต้าหวยไหมขอเข้าตามระบบหนูอยากจะขาย80 บาทเหมือนหนูอยากจะไปให้น้องขาย80 บาท พี่ก็บอกว่าพี่ไม่มีอำนาจ ให้มันจัดระบบให้เรียบร้อยแล้วก็ไปเข้าตามระบบเพราะอำนาจมันอยู่ที่สำนักงานสลากเขาอยู่ที่กรรมการบอร์ดเขา ก็บอกน้องไปอย่างนั้น พี่ก็เลยบอกจุรีพรบอกงั้นหนูอยากไปเยี่ยมพี่ไปหาพี่กินกาแฟกับพี่เฮ้ยพี่ไม่พบใครนะ ช่วงนี้พี่ไม่คุยกับใครนะ หนูอยากจะมาเยี่ยมพี่มากินกาแฟกับพี่ไม่มีอะไรก็อยากมาปรึกษาเรื่องนี้แหละ จุรีพรก็มาเมื่อวันจันทร์ที่28ตอนประมาณ4 โมงเย็นผมก็ประชุมเรื่องแก้หวยอย่างเดียวผมประชุมยาว สุดท้ายจุรีพรก็มาพบผมกินกาแฟอยู่แก้วสองแก้วแล้วมันมีน้อง มีผู้ติดตามมาด้วยน้องคนที่อ้างว่าคนอัดคลิปนี่แหละมาด้วยผมบอกไม่พบ ไม่ให้พบ ผมบอกไม่ให้พบ ผมหลังจากที่ไม่ได้พบเขาแต่คุยกับจุรีพรเนี่ย ผมก็มาวันนั้นเนี่ยถามทนายเทพกรด้วยได้เลยนะทนายเทพกรอยู่ไหนเนี่ยอยู่กับหลังนี่ทนายเทพกรเนี่ยนะอินทรพัฒน์เนี่ย มีคนมารอผม10 กว่าคน มาประสานผ่านทนายเทพกรมาผมบอกทนายไล่กลับไปเลย ผมไม่คุยเรื่องหวยกับใครทั้งสิ้น นี่ผมเอาพยานมายืนยันเลยทนายเทพกรผมไม่คุยกับใครทั้งสิ้นผมบริสุทธิ์ใจ เสร็จคลิปตรงนี้ผมก็เลยสุดท้ายเนี่ยด้วยความเราเนี่ยเป็นคนขี้เล่น มีอะไรก็คุยแซวเล่นกับจุรีพรเนี่ยคุยกันกับเอาว่ากันตรงอาทิตย์หนึ่งคุยกันหลายครั้งอะแย่กันเล่นและจุรีพรเขาก็เป็นคนค่อนข้างมีฐานะ และมีเงินมีทองอ่ะพูดตรงๆนะเขาทำผับทำบาร์ทำอะไรเนี่ยเพราะสามีเขาเป็นรองผู้การนะครับเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วเขาก็มาปรึกษาพี่โบ้ว่าเขาจะลงนายกอบจ.
ร้อยเอ็ดเนื่องจากนายกถูกใบแดงนายกคนเก่าถูกใบแดงก็มาปรึกษาพี่โบ้จะลงนายกอบจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับสุดท้ายผมก็โทรไปแซวเขาเล่นเขาบอกเขาเตรียมทุนไว้แล้วจะลงนายก เราก็โทรไปแซวเล่น ว่าเฮ้ยมีตังค์หรือเปล่า พี่ติดหนี้เขาตอน15 ล้าน15 ล้านตอนเลือกตั้งพี่ก็แซวเล่นนะฮะเนี่ยสู้กับลงแป้งหมดไปร้อยๆคือไม่ใช่เรื่องจริงนะพูดไปแซวกับน้องไปอย่างนั้นคุยกันแบบสนุกสนานอ่ะ แล้วก็ทำท่าดูเหมือนจริงๆพอที่ผมทำเสียงเล็กๆเนี่ยเพราะผมกินอาหารอยู่กับเพื่อนผมไม่อยากให้เพื่อนได้ยินผมก็เดินออกไปมุมๆผมก็พุมไปเบาออกไปหลบมุมเลยผมก็พูดเบาๆกับจุรีพร เสียงมันก็เลยดูเหมือนกับว่าผมกระซิบกระซับไม่ใช่ เป็นการพูดในสไตล์ที่คุยกับปกติอะจุรีพรเขาจะรู้ดีเดี๋ยวให้เขาให้สัมภาษณ์เองว่าผมเป็นคนพูดอย่างนี้พูดมาเป็น10 ครั้งไอ้เรื่องยืมเงินจุรีพรเนี่ยพูดมาเป็น10 ครั้งยืมให้พี่5 ล้านที3 ล้านที10 ล้านทีไม่เคยได้สักสลึงอะ จุรีพรก็ไม่เคยให้พี่แม้แต่สลึงเดียวยืมไม่เป็น10 ครั้งแล้วไม่เคยได้ให้สักทีก็พูดอยู่อย่างเงี้ยก็แซวกันเล่นอยู่อย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายจุรีพรก็มาไอ้เรื่อง15 ล้านก็เป็นเรื่องที่ผมพูด พอชักแม่น้ำสักห้าพอให้น้องมันเห็นใจ นะครับเรื่องหมดเงิน100 ล้านก็ไม่ใช่เรื่องจริงก็พูดพอให้น้องมันเห็นใจให้มันสงสารกันเอง ให้สงสารเองแต่สิ่งสำคัญที่ผมบอกจุรีพรว่า พูดเด็ดขาดเลยนะว่าอย่าเที่ยวเอาคนมาขอโควต้าพี่ไม่มีอำนาจ ใครมาเดี๋ยวพี่ดักจับนะ แล้วเรื่องดักจับเนี่ยผมก็ได้ปรึกษากับท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ท่านประจวบวงศ์สุข ก่อนหน้านี้แล้วนะก่อนที่เรื่องคลิปจะออกแล้ว ผู้ช่วยประจวบมันมาเสนอผลประโยชน์ให้ผมเยอะเลยนะ มากันหลายสายเลยนะ แม้กระทั่งคนที่เราไปจับกุมแล้วก็ไอ้ชุดไอ้ก็ไอ้ยาไอ้ใหญ่ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมันกือทั้งหลายอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็มีคนเชื่อมมา วันนี้คือจะดำเนินคดีกับคนที่ตัดต่อ ด้วยไม่ว่าใครที่เอาไปโพสต์ในโซเชียลเอาไปตัดต่อรวมถึงนะครับการใส่ร้ายเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วไปติดต่อตัดต่อเงี้ยเป้าหมายเพื่ออะไรเพื่อทำลายอะไร วันนี้ผมมองว่ามีสองส่วนหนึ่งเกมการเมือง นะเป็นเกมการเมืองที่จะทำลายผมเพราะผมนี่คือ องครักษ์พิทักษ์นายกและผมสู้ให้นายกถวายชีวิตถวายหัว ผมไม่ยอมใครจะมารังแกใครจะมาเล่นงานท่านนายกผมไม่ยอม ข้อที่สองเนี่ยผมยืนหยัดเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมรับงานมาครั้งนี้เนี่ยนะครับผมต้องการที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้จริงๆผมว่าใครกล้าเหมือนผม ผมยังไม่รู้ชีวิตผมคืออะไร เสื้อเกราะกันกระสุนผมยังเบิกใครไม่ได้เลย วันนี้มันสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลงวดหนึ่งละเป็นหมื่นล้าน เป็นหมื่นล้าน เงินเป็นหมื่นล้านผมจะมาเอาเงินเล็กๆน้อยๆกับจุรีพรแค่นี้เหรอ แล้วก็ผมก็บอกในแซวเล่นผมก็บอกยืมชั่วคราวผมเน้นเลยว่าผมจะว่ายืมชั่วคราวเอาของหนูนะไม่ได้เอาของน้อง พี่บอกว่าเอาของหนูหนูคือจุรีพรแต่ไม่ได้ไปเอาของน้องหรือไปพวกไหนก็รู้น้องคือใครผมก็ไม่รู้ให้จุรีพรอธิบายเอง วันนี้เนี่ยผมถามกลับว่า ผมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายผมจะถูกลอบลงขันลอบฆ่าวันไหนยอบยิงทิ้งวันไหนเนี่ยมีใครกล้าเหมือนผมบ้าง มีใครใจเด็ดเหมือนแรมโบ้บ้าง ผมกล้าถามสิว่าวันนี้ถ้าผมตายใครรับผิดชอบ ความสูญเสียผลประโยชน์1ทางการเมือง2ผลประโยชน์ของนายทุน ที่จะสูญเสียมหาศาลเนี่ย วันนี้เนี่ยผมไม่เอาตำรวจตามแม้แต่คนเดียว ผมไม่มีปืนแม้แต่กระบอกเดียวเสื้อเกราะกันกระสุนผมไม่มีแม้แต่ตัวเดียวผมถามว่าวันนี้เนี่ยชีวิตผมเสี่ยงบนความเป็นความตายสู้ขนาดนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนรักษาให้นโยบายสำเร็จท่านนายกสั่งการว่าต้องทำให้สำเร็จ แล้ววันนี้ผมเสี่ยงตายมีใครกล้ามาเสี่ยงตายกับผมไหมถ้าใครกล้าเสี่ยงตายแทนผมผมจะออกจากประธานอนุกับหัวหน้าทีมเฉพาะกิจ ให้มาเป็นแทนผม เพราะผมก็บอกบิ๊กจัวกับบิ๊กโจ๊กไปแล้วว่าอย่าได้ไปเกลี่ยเสียกับใครอย่าได้ไปสนใจใครเดินหน้าจับกุมทั้งหมด
ที่บอกว่าที่มีการตัดต่อนี่ตัดอะไรตรงไหนออกไป
ทุกแพลตฟอร์ม ก็หลายช่วงฮะจะต้องให้อธิบายกันจะต้องมาเสียเวลาที่จะต้องมาเปิดคลิปแต่ผมดำเนินการตามกฎหมายแล้ว
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ